สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาว บันเทิง
กินปลาไม่กินผัก
นี่ของให้เขา
อะไร
ไม่
ฝากของให้เขา ไม่รู้
ทาง หนึ่ง
หนึ่งเก้า
สอง สาม สี่ เหนื่อย ยอมไหม ยอมไหม ปาไปไกล นะ
ปลาไปไกล
ปา คือกลางตรงนี้
อุ้ยอ๋อ ก็ต้องเก็บเครื่องสำอาง อีกนี่หว่า
ปลาอะไรที่คอมันอยู่หัวมันโผล่ขึ้นน้ำแล้วตัวมันอยู่ ปลาอะไรนะตัวตั้ง แล้วก็ตัวอยู่
ปลาสกุลไทย
เบอร์สี่
เออเก่งเก่ง
พี่จุ๋มอันนี้ไม่ต้องเก็บก็ได้นะ เดี๋ยวกลับมาเก็บกระเป๋าเครื่องสำอาง
แล้วแก้วมันอร่อยใช่ไหมล่ะ
อร่อย
อร่อยมันมีแค่นิดเดียว
อร่อยอร่อย อร่อยเลย
อร่อย
อร่อย
ไปเก่งกันแล้ววันไหน อ๋อเก่งไม่ว่างเลย
ไม่ ฮะ ฮะ เดือนคือบ่ผล เออเดือนคือ
อะไร
ไม่มีไร
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
พูดพูดเป็นภาษาลาวพอเขาตอบฉันตอบภาษาใต้
ก็หนูคนใต้หนูไม่ใช่คนลาว หนูเป็นคนเหนือเจ้า
เมื่อวานก็เป็นคนเหนือ
อีน้องเป็นคน
เดือนหน้าวันใหม่
เดือนสิบเอ็ด
อ๋อเดือนหน้าเอ็ด
หรือว่าหนูเป็นคน บ้าน หนูเป็นคน
ไปนะ
คนบ้าน
นั่งรถจากที่อานาไปที่ราช ไปกี่ไปกี่จังหวัด
ก็คือเป็นแบบ
ใช่แล้วเขาไปพูดภาษา
แล้วแล้วบอกว่าไง
ไปแล้วนะคะทุกคน
ผู้ชายบอกว่าหนูเป็นคนใต้
bye bye นะคะ
เหนือ
แล้วเจอกันนะแม่
เขาก็บอกว่า
เดี๋ยวไว้ถ้ามีว่างเดี๋ยวไลฟ์
เขาพูด